ไหนไหน
คนที่ผมเสียอ่อนน่ะ
เอ๊ะเหมือนจะใส่ชุดของโรงเรียนใต้นะน่ารักชิบหาย
เอาล่ะอวยพรให้ด้วยฉันจะไปขอเบอร์เธอ
โชคดีนะเว้ย
คือว่า
ไม่ได้ถามสินะ บอกกูสิ ว่าอย่างน้อยก็ถามชื่อของเธอมา แล้วไงเองกล้าเดินเข้าไปฟ้า แม่ง สัตว์เลย
นายมันมีทางเข้าใจแล้วนะแม่งเธออีไม่ใช่แล้วต่อจากนั้นในหัวมันก็ขาวโพลนไปหมดเลยอะ
ถ้าฉันทำเสร็จหมดวันอาทิตย์ก็ได้พักแล้วล่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ชะเออ เออ เออ เออ
เอ
เออ งี่เง่าชะมัดเลย เมื่อวานคนนั้นทำให้รู้สึกแย่นิดหน่อยแฮะ เซียวธง
หืม
วันนี้นั่งรถเลยสถานีไปหน่อยได้ไหม ฉันอยากจะซื้อของน่ะ
โอเค
อืมฮึอืม เออ
อรุณสวัสดิ์เป็นไร เองดูห่อเหี่ยวมากนะ
สาวโรงเรียนใต้คนนั้นน่ะ ไม่มาที่สถานี2 วันแล้วล่ะ ฉันเป็นห่วงน่ะกลัวว่าเธอจะไม่สบายหรือเปล่า
เธอน่าจะกลัวเองนะ
ฮะฮะไม่มีทางฉันไม่เคยพูดกับเธอจนครบประโยคเลยนะ
ดูว่าตรงนั้นมันไม่น่าจะใช่ประเด็นนะ ถ้าเจอใครสักคนมายืนหน้าแดงทุกๆวันแถมไม่เคยพูดอะไรสักคำมันน่าแปลกมากนะ ถ้าเองลองนึกดูดีๆอ่ะ
เยนั่นเป็นอะไรไปน่ะอย่างกับซากศพ
โดนสาวทิ้งมันอ่ะ
เอ๊ะ งั้น ฉันมีอะไรจะให้ล่ะ หืม ของขวัญเพื่อให้กำลังใจไงล่ะ นี่พวกเองออกไปข้างนอกให้หมดเลย
นี่เซียวจิง ชี้ฟังเธอสองคนกำลังทำอะไรอยู่หรอ
พวกเรากำลังโดนทำโทษอยู่นะ
เอ๋ <laughs> พวกเธอทำอะไรกันล่ะเนี่ย
ฉันโดนลากมันอะ
เซียวจริงคืนวันเสาร์นี้พวกเธอว่างไหมอ่ะ ฮะวันเสาร์นี้ มีอะไรเหรอ วันเสาร์ก็วันเกิดของเด็กคนนี้ไง เขาอยากจะชวนเธอไปด้วยน่ะนะ โอ้สุขสันต์วันเกิดนะ
<laughs> ชี้ฟังโง่จัง
อาจารย์ครับสาวๆมารุมล้อมพวกนั้นจะไม่หมดเลยครับ
เฮ้ย คืนนี้เองจะไปงานปาร์ตี้วันเกิดปะ ขอทำตอบนะเฟ้ยสาวๆห้องหกน่ะคอยทำตอบกูตลอดเลย
พวกเรามีนัดรวมตัวกันที่บ้านฉันก่อนนะ ฉันจะไปถ้าเกิดว่าเสร็จจากทางนั้นเร็ว
ชุนจริง
หืม
ฉันถามเพื่อนในโรงเรียนใต้เรื่องสาวคนนั้นให้แล้วนะ
ขอบใจนะ
เธอชื่อชิวธง ปี2ห้อง3เธอค่อนข้างจะดังในโรงเรียนทางใต้เลยล่ะ
เอ๊ะ เธอหน้าแก่กว่าพวกเราเหรอ เธอดูหน้าเด็กกว่าฉันอีกนะ
แต่เธอมีเพื่อนไม่มากนัก ดังนั้นคงจะยากหน่อยถ้าเกิดว่าจะชวนเธอออกไปไหนด้วยกัน มีประวัติการแชทด้วยนะ ลองดูละกันสู้ๆ โชคดีนะ
แป้ง เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงข้าวนะ
อ้าว ในที่สุดก็รู้ชื่อเธอแล้ว อะไร
ช่วยเลิกจุนจ้าสักทีได้ไหม ฉันขอเตือนนายไว้เลยนะ เจ้าหัวไม้ถูพื้น ฟังนี่แป๊บ ถ้าฉันไม่กลับมา พวกนายก็ไปก่อนก็ได้เลยนะ
ฮะ
ชิวธง สวัสดี ฉันชื่อว่าซุนจิง